อย่าพูด
ทำไมอ่ะ
แค่นั้นอ่ะ
อ๋อ
วิญญาณมีสี่อย่างใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่แบบว่าไอที่แบบมีวิญญาณน่ะโดยปกติแบบว่า
อ่า อืม
มันจะมีมวลความรู้สึกดีกว่าอย่างเงี้ย มันจะมีสี่อย่างคือป้ายไฟ ป้ายผ้า อะไรอย่างเงี้ย สองตุ๊กตา ตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ยตัวดีตุ๊กตาเด็กชายตุ๊กตาเด็กหญิง ตุ๊กตาฮินาโกะที่ตุ๊กตาแบบที่เป็นตุ๊กตา ไม่แนะนำ ถ้าจะซื้อตัวใหม่อย่าไปซื้อตัวเก่า อ่ามันจะเป็นมันมีมวลแน่นอน เพื่อนผมมาเคยเจอแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดาบอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเทียม ไม่ใช่มอนฮันอันนั้นของใหม่ อันนั้นอันหมายถึงว่าดาบซามูไร ดาบอะไรที่แบบว่า เราไม่มีความรู้อะแต่แบบ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าวิญญาเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก ที่สิงสถิตแบบติดลบอะ
อืม
มันอยู่ ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยแบบฉันมีดาบไว้ในบ้าน ถ้าซื้อใหม่ได้ซื้อใหม่ดีกว่าแล้วเอาไปตั้งโชว์อย่างเงี้ยไม่มีอะไร แต่ที่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าอย่าเอาดาบไว้ในบ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วนะพวกนั้นเราไม่รู้ว่าดาบนั้นมันเคยใช้อะไรมาหรือว่าเป็นที่กราบไหว้ของใคร เราไม่รู้ ดูท่ามันถือ
เหรอ
อะไร
ฮาโลวีน
โอ้
ไม่ต้องแบบก็ได้เฮียพี่หลอนถือแบบนั้นเพราะว่าเสียงผมจะได้เข้าด้วยแค่นี้
อ๋ออันเดียวไม่เดียว
ใช่แต่ว่ามันรับเสียงผมได้ เพราะ test แล้ว
อ่า
เฮียจะนั่งเหรอ ไม่พาชมร้านสักนิดเหรอ
ทำไม โอ้ อ่ะ
เทศกาลฮาโลวีน เก่าๆของเก่าๆมันมีอะไรไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ติดตั้งอะไรไว้เลย ไม่ได้เรียกอะไรมาสิงสถิตเลย
จริงเหรอ
จะให้ทำไม
ไม่มีมนต์ขลังไม่มีความขลังอะไรแบบนี้เหรอเฮีย
อุ้ย พวกนี้เหรอส่วนใหญ่มันก็ขลังของมันน่ะแต่
เออ
แบบว่าเอาเป็นสิ่งที่ลี้ลับหน่อยก็
นี่ไงรูปปั้น รูปปั้นรูปปั้น
อ๋อรูปปั้นอ่ะ
เออ
เออ รูปปั้นก็ส่วนใหญ่แล้วมันของใหม่อ่ะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรสิงสถิตหรอก
ใหม่เหรอนี่ใหม่ตัวกลางตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่พวกนี้มันใหม่อยู่แล้วมันเป็นยังเป็นใหม่ใหม่เขาเรียกใหม่ปี
ใหม่ปี
อ่าใหม่ปี แล้วพวกนี้ยังไม่มีเจ้าของไง
อ่า นี่ไงเฮีย
ก็
เป็นเจ้าของแล้ว
ใช่ไงเฮียยังไม่สิงสถิตไง
อ๋อเออแสดงว่าเฮียเป็นมือหนึ่งประมาณนั้น
<laughs> ใช
ยังไม่ตัดติด่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่า แต่ผมเชื่อว่าของในร้านเฮียมันก็ต้องมีบางอย่างที่ มีเจ้าของมาก่อน
มี
ตัวไหนอะเฮียที่ อายุอานามมันแบบ มากกว่า20 ปีมีไหมหรือว่าน้อยไป20 ปีสำหรับร้านเฮีย
20 ปีเหรอ มันมีนะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ขายก็จำหน่ายออกไปหมดแล้ว
อ่า
มันก็จะมีอยู่แบบประมาณ
มากกว่า20แล้วคราวนี้
ก็ประมาณนั้นแหละมันก็จะเหลือไอ้พวกแบบ ไอ้พวกของเล่นรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่เฮียตั้งใจปิดไฟให้มันมืดๆแบบนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นไม่ใช่
อืม
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เปิด
จัด ไฟใหม่
อ่า
ใช่ ก็มีเก่าๆหน่อยก็จะเป็นพวก product ของ Nintendo อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้พวกเนี้ยปี70
อืม
มันเป็นไวกันแมนปืน
อ่าฮะ 70ก็เรียกว่ามากกว่า30 ปีละอายุอานามมัน
เกินสิ
เกินนี่เกือบจะ40แล้วดิ โอ้ย40 แล้วอ่ะเออ
เกินดิ 50แล้วเออ
เออผมแล้วดันไปโฟกัสแค่เพ
อ่า
ย์มันยุค90แล้วอื
ใช่ใช่
ม
ใช่ พวกนี้
มันยังใช้งานได้
ใช้ได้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 
อ่า
มันเป็นตัวที่แบบว่า เด็กๆสมัยนู้นเขาเอาไว้เล่นกันแก้เบื่อ
อ่าอ่า อ่า
เออ มันเป็นปืนลำแสงโดยใช้แบบ แฟลชของ ตัวจอยปืนอ่ะมันจะเป็นแบบ
อืม
เวลายิงออกไปมันจะเป็นแบบคลื่นแฟลชเหมือนกล้องถ่ายรูปสมัยก่อน
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ยิงไปแล้วก็จะมีตัวรับแสง
อืม อ่าฮะ
ที่ตัวละครน่ะ ตัวที่เป็นคาวบอยแล้วมันก็ล้มแบบถ้าเกิดโดนมันก็จะล้มลง
อืมอืม
เออนั่นแหละ
อืมอืม
แต่มันก็มีนะบางทีแบบ เราตั้งมันไว้เฉยๆอย่างเงี้ยบางวันมันก็ล้มมันเอง
ฮะยังไงเฮียมันอยู่ๆมันล้ม
เออมันล้มมันเองแล้วก็พอ อีกวันหนึ่งมันก็กลับมายืนเหมือนเดิม
มีคนมาแบบขยับตั้งมันนะ
ไม่มันมีแบตเตอรี่
อ๋ออ่าอ่าแต่มันอาจจะทำให้บางคนถ้าไม่รู้อาจจะคิดไปเองว่า
เออ ใช่ใช่
มันมีสิ่งเร้นลับ
ใช่ใช่ใช่
เออ เออ
มันก็มีสมัยพี่ก็เอาไว้ที่บ้านอ่ะ บางทีมันก็ล้มเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่
เออ
เอาสังเกตง่ายๆเลยบางที เราเคยสังเกตนาฬิกาไหม นาฬิกาข้อมืออะ
อ่า
ยุคสมัยถ้าเป็นพวก Kinetic รุ่นเก่าอะ
อ่า
แล้วก็รุ่นแบบรุ่นพ่อเรารุ่นสมัยอย่างเงี้ยน่ะไอ้พวกนาฬิกาที่แบบต้องเคลื่อนไหวมืออะแล้วมันจะเดินเองได้มันเป็น Kinetic รุ่นเก่า
อ่า
อ่าก็มีบางทีของพี่อ่ะที่บ้านอะ นาฬิกามันไม่เดินเว้ย
อ่ะก็
ก็ปกติ
ต้อง ก็ต้องสั่นมันไงให้มันมีแรงสั่นสะเทือน
ใช่
อ่า
แล้วก็แบบมันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วพี่ก็เก็บไว้ในลิ้นชักอ่ะ เออวันดีคืนดีมันเดินเองได้ของมัน
อ่าอยู่ๆมันก็
ผ่านมาอีก10 ปีบางทีมันเดินเองทั้งนั้นที่มันหยุดมานานมากเลยนะ
อืมอืมอืม
เออแล้วมันเราก็คิดว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้กับการที่อาจจะมีแผ่นดินไหวหรืออะไรสัก ไปมีคนไปเตะโต๊ะอะ
อ่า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 
แล้วมันก็เดินเองอ่ะ
มันเดินเอง
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะไอ้พวกนี้บางทีมันแค่สั่นสะเทือนนิดๆหน่อยๆมันก็มีพลังงาน
มันต้องมีแรงสวิงอ่ะ
อ่าอ่าใช่อืม
นั่นแหละ อันนี้ก็แปลก
แปลกก็เป็นของแปลก
ของแปลกที่แบบว่าบอกไม่ถูกว่าทำไม
ที่เกิดขึ้น อืม
เออนั่นแหละ
อืมใช่
แต่ก็ยังพอหาสาเหตุได้
ยังพอแบบเอ้ยนึกเอาวิทยาศาสตร์เข้ามา อ่า
จะเกี่ยวข้องหน่อยนึงแล้วเราก็จะสามารถตอบได้ว่าทำไมมันถึงเดินต่อได้หรือว่ามันเกิดจากการสั่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้
อืมเกี่ยวข้อง อืมอืมอืม
ยนั่นแหละ
แล้วร้านเฮียหน่อยเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับของเล่น
ครับ
ใช่ไหม
ถ้าโดยปกติก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าถามว่าไม่มีเลยมันก็คงไม่ใช่อ่ะ ในของบางสิ่งมันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของอะนะ
มีเจ้าของ
อาจจะรักอะไรอย่างเงี้ย
มีความผูกพัน
ผูกพันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอาจิตอาจจะไป
สิงสถิตอยู่แต่โดยปกติแล้วพวกนี้ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่า วิญญาณ มันสู้แสงไม่ได้
ความสว่าง
ความสว่างแล้วก็เกี่ยวกับอิเล็กทริกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อย่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้นะอ่าอ่า
ไปรบกวนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็เลยไม่หลายๆคนก็จะไม่ค่อยเจอ
อืม
อ่าแต่ก็จะมีอยู่แค่ว่า บางวันคืนดี อยู่ๆแบบ สัมผัสกับเกมนี้แล้วอยู่ๆอยากเล่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาบ้าง
อ่า
อันนี้ก็เรื่องจริงโดยหลายๆเกม
อืม
ทั้งที่แบบว่า เราก็เก็บกับมันในคอลเลกชันเนี่ย ไม่เคยคิดว่าแบบอยากจะมาเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย วันดีคืนดีก็หยิบมันขึ้นมาดูหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วอยู่ก็แกะมาเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
มันมี
มันก็บอกไม่ได้นะมันก็เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้เหรอ
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้
เออ
หลายๆคนอ่ะอาจจะไม่เคยคิดอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันเป็นเกมที่แบบ เราเขาเรียกอะไรอ่ะเราเคยเล่นมันมา
เออ
แต่ว่าพอมันอยู่ในคอลเลกชันเนี่ยบางที มันก็มีอะไรแปลกๆที่แบบดลใจอ่ะทำให้เราแบบอยากหยิบเกมเนี้ยมาเล่น
เอออันนี้มันก็อาจจะมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราบอกไม่ถูกนะ ทั้งๆที่
ใช่
มีเป็นเกมมีเป็นร้อยเป็นพัน
ใช่
ใช่ไหมอาแล้วทำไมอยู่ๆใจถึงคิด
เออ
แว่วขึ้นมาว่าเอ๊ะ หยิบมันมาเล่นหน่อย
เล่น เออเล่นหน่อยเถอะเล่นเกมนี้หน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเออ
มันมี มันมีมันมีมันมี
มันเหมือนกับมันกำลังจะบอกเราว่าเฮ้ย ดูแลฉันหน่อยหันมาหน่อย
อ่า อะไรอย่างเงี้ยมันมีจิตวิญญาณอ่อนๆเขาเรียกอย่างนั้น
เออๆๆเออๆๆๆใช่
เออเหมือนน้อยใจ เออเล่นฉันหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออ เอออืมๆหรือบางครั้งก็อาจจะถึงขั้นต้องไปขวนขวายไหม แบบโอ้โฮหาเลยแบบเฮ้ยมันหายไปไหนวะจำได้ว่ายังอยากจะเล่น
ก็เป็นไปได้อาจจะหูแว่วเสียงแว่ว
เออ
ว่าเฮ้ย เราเคยมีเกมนี้นี่หว่า
เออๆ
แล้วมันอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลื้อหาทั้งบ้าน
อืม
แล้วมันก็ไม่อยู่
เออ
แล้ววันดีคืนดีมันก็มาโผล่ให้เราเห็นโดยที่แบบ เรา
เราก็ไม่บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆวันนั้นเราก็น่าจะเอ๊มันก็เห็นอยู่
ใช่ มันน่าจะอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่สุดท้ายมันก็
เออๆๆๆๆ
หนีหายเราไป
อื
เออแล้วก็พอเราลืมมันไปสักพักหนึ่งมันก็กลับมาอยู่ตรงจุดที่มันเคยอยู่อ่ะแล้วเราก็เห็นมัน
มๆๆๆ อา ผมเชื่อว่าไอ้อาการแบบเนี้ยหลายๆคนคงเคยเจอ
ใช่
คนที่มีตลับเกมหรือว่าอะไรเยอะๆนะบางทีโอ้โฮหากันแบบแทบพลิกแผ่นดิน
ใช่ใช่ ใช่
เพื่อที่จะเล่นในวันนั้น
ใช่
แล้วก็หาไม่เจอ
ใช่
แล้วอยู่ๆผ่านไปอ้าว มันโผล่มาเสียงั้น
อันเนี้ย feeling เนี่ยหลายๆคนผมว่า นักที่เก็บเกมเรโทรอ่ะจะรู้สึก
เออ
ว่ามันเป็นแบบเนี้ยเกือบเกือบร้อยละร้อยอ่ะ
ต้องมี
ต้องมี
ความรู้สึกแบบนี้อาๆนี่
มันเคยอยู่มันเคยมีแต่มันหายไปไหนหาไม่เจอณวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออๆ
มี
อืมๆ
แล้วก็มีมุมอะไรอีกอ่ะ มุมที่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ว่าที่พี่เล่าให้ฟังวันก่อนนะ
เออๆ
ว่า มันก็จะมีมุมที่ เวลาเราเล่นเกมอ่ะแล้วเรารู้สึกเลยว่าเหมือนมีคนอ่ะมายืนดูเราอยู่ มานั่งดูข้างหลังเรา เคยสังเกตไหม
ตอนนี้เหรอ
ตอนเด็ก
โอ้แบบนี้มันก็ ไม่อยากจะหันไปครับ อยากจะเอาจิตจดจ้องอยู่กับการเล่นดีกว่า
ๆใช่
เออแต่เฮียมีความรู้สึกแบบนั้น
แต่ว่าถ้าถามว่าเมื่อก่อนนะ
อืม
ยุคสมัยสัก90 80 90น่ะมันจะเป็นยุคที่
เฮีย เฮียจำเกม Famicom ได้ยุคนั้นเป็นยุค Famicom อา
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่ ถ้าพูดถึงสมัยก่อนอ่ะ2 ทุ่มเนี่ยไฟดับหมดละ
ถ้าเป็นบ้านคนปกติทั่วไป
นอน ใช่ไม่มีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆเงียบ
แล้วคือแล้วคุณก็แอบมาเล่นเกมอ่ะเปิดทีวีเล่น
อา อา
เออ
ดึกๆค่ำๆอา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้ว
แล้วต้องปิดไฟหมดนะ
ใช่ต้องปิดไฟหมดคุมโปง
อา อืม อา
นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่เราอาจจะมีความรู้สึกแว่วๆทุกครั้งอ่ะ
เหมือนกับมีคน
มีคนมายืนนั่งข้างหลังมั่งเดินมั่ง
มานั่ง มานั่งดูเราเล่น
ใช่ อันนี้มีสมัยก่อนนะ
เออๆ
แต่สมัยนี้มันผมว่า electric มันเยอะมันก็เลย เราก็เลยสื่อไม่ถึง
กำลังเล่น เล่นๆอยู่LINE เด้ง noti
เออ
เด้งเฟซบุ๊กเด้งตึ้งๆมันก็เลยไม่มีอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่น่าจะอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดยุค80
เออๆๆ
90นะมันจะมีอารมณ์เนี้ย ขนหัวลุกสมัยก่อนเขาเรียกอย่างนั้น
เออ เออใช่
อ่าใช่ แล้วเราลองคิดดูว่าเด็กในยุคก่อน อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นอะ เกมภาษาแต่เล่นจบ
เออ
เคยมี นักวิจัยเคยลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะที่ญี่ปุ่น เขามาสืบสอบถามว่า นักเล่นเกมอะ ว่าเอาเกมภาษามาเล่นอย่าง Final อย่าง Dragon Quest
อืม
ที่ภาคสมัยก่อนภาคแรกภาคสองเนี่ย
อาๆ
ว่า รู้เรื่องไหมว่าเด็กเด็กในเอเชียเนี่ย ที่เอาไปเล่นเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยคุณบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยรู้จัก Dragon Quest ทุกคนบอกรู้จัก แต่ทุกคนอาจจะรู้จัก Dragon Quest ตอน Dragon Quest 3
อ่า
ที่ดังแต่ 1 2เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก
อืม อ่า
หรือ Final Fantasy อย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้จัก Final 2 ก่อน
อืม
1เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จัก
อ่า
แต่ มันดันในยุคนั้นอ่ะมันดันเป็นอะไรที่แบบ Talk of the Town สำหรับเด็กๆในยุคนั้นว่า คุยกันว่าเฮ้ย ไอเกมภาษาพวกเนี้ย มันสนุกนะ ทั้งที่ในสมัยก่อนเราไม่ได้เรียนอ่ะ
เราไม่เรียนภาษาเขาอืม
เออแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ เราไม่เล่นเกมจบ
ทำไม ทำไมเล่นถึงจบได้
แล้วเรารู้ด้วยว่าอันนี้คือต่อสู้อันนี้คือ item
อ่า
ทั้งที่เราไม่มีใครมาสอนเราเลยแล้วก็ไม่มีใครมา แบบอะไรอ่ะ มานั่งแนะแนวเราอ่ะ
อืมอืม
เออ
อืม
ซึ่งมันมี นักข่าวญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิดต้องไปหาข่าวสมัยก่อนเลย มาสัมภาษณ์แล้วก็มาหาเขาบอกว่ารู้ไหมว่า เด็กที่อายุน้อยที่สุดเล่นเกม Dragon Quest จบเนี่ย ในเอเชียประเทศอะไร
เฮียพูดแบบนี้ผมก็เดาออกประเทศไทยแหละอ่ะ
ถูก
อ่า
7 ขวบ
อืม ในยุคนั้น
เล่น Dragon Quest
นะ เออ
7 ขวบนะเว้ยไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย
เออ
แต่เล่นจนจบ นักข่าวก็ยังตกใจเลยแต่ว่ามันก็มีการเขียนข่าวในหนังสือแฟมิซืออยู่
เออ อ่า
สมัยก่อน
อ่าอ่า
ว่าแบบว่าเขามาสัมภาษณ์ว่า เด็กในเอเชียเนี่ยประเทศไหน ที่เล่นเกมเยอะสุดแล้วก็คลั่ง
อืม
เกมแนวแบบ JRPG อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งในยุคนั้น
ผมบอกว่าสมัยก่อน จิตนะของคนเล่น ต้องใช้ความผูกพันกับตัวเกมเลยไหมถ้าพูดถึงแบบนั้น เขาต้องแบบเหมือนกับถวาย
ต้องอย่างนั้น ใช่
เออเพื่อที่จะ
ใช่ อย่างแบบ มันเป็นอักษรคาตาคานะฮิราคานะ
เออ
ซึ่งแบบว่า
มันยากมาก
มันยากสำหรับเด็กในยุคนั้น
สำหรับเด็กอ่า
อ่า
ใช่แล้วการคิดการอ่านที่จะต้องเดาเนื้อเรื่องว่ามันจะต้องไปยังไงต่อใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ ซึ่งแบบว่าถึงกระทั่งเอาไปฝันน่ะ
อ่า
แล้วปรากฏว่าฝันแล้วผ่าน งงไหม
เหมือนกับมีอะไรมาดลใจบอกเป็นไกด์
ใช่ ไกด์เลยเหมือนเดจาวูอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่า ผมอ่ะเคยถามบางคนอ่ะบางคนติดตรงเนี้ยแล้วก็ติด password อ่ะ แบบหลายๆเกมนะไม
อืม่
เกมแบบ
อืม
Dragon Quest อ่ะแบบว่าเกม JRPG หลายๆเกมอ่ะ
อ่า
ซึ่งมันต้องใช้ภาษาคาตาคานะฮิราคานะ4ตัวบ้าง6ตัวบ้าง
อืม
เชื่อไหมว่าเด็กไทยสามารถใส่ password ได้
ผ่านได้
แล้วผ่านได้
อ่า
โดยที่ไม่ได้ซื้อหนังสือสมัยก่อนยังไม่มีหนังสือนะ
อ่า
เราต้องแอบไปดูที่คิโนะอย่างเดียวสมัยก่อน
อ่าอืมอืม
แล้วอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มี
อืม
เออแต่แบบเด็กไทยแม่งสามารถได้สมัยก่อน
อืมอืม
ก็ถือว่าอะไรหลายๆอย่างพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้มองไม่เห็น
อ่า อ่า
เลยทำให้แบบว่า ถ้าเกิดเราถามว่า ยุคปัจจุบันกับยุคสมัยเมื่อสัก30-40 ปีก่อน วิธีการเล่นเกมของคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม
วิธีการใช้ชีวิตวิธีการเรโทรวิธีการอะไรแล้วแต่เนี่ย สมัยก่อนอ่ะมันเหมือนแบบมันมีสื่อจิตวิญญาณเว้ย
อืม
ว่าคนที่จะเล่น JRPG ได้มันต้องมี sixth sense สมัยก่อนเขาจะบอกแล้วต้องมี sixth sense ว่าเฮ้ยได้ item ชิ้นนี้เอาไปใช้ที่ไหน เล่นเกมแล้ว
อ่า
น้ำตาไหลกับมัน
ถึงอิน
แต่ถามว่าเอ้ย
เข้าใจไหม
มึงก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่กูรู้อ่ะว่ามันถึงฉากที่มันต้องเศร้าแล้ว
แต่มันอิน ใช่
อ่าอ่า
มันน่าแปลกนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงกับเด็กในยุคเจนนั้นคือรุ่นเราเนี่ยแหละรุ่น40-50ขึ้นเนี่ย
อืม อืมอืม
มาต้องไปถามตัวเองว่าในยุคนั้นมันมีความรู้สึกนี้จริงๆแต่ยุคใหม่เนี่ยมันไม่มีแล้วมันหาไม่ได้
อ่า อืม
เออถ้าถามว่าแบบความต่างของ เกมเรโทรเกมยุคใหม่เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยมุมหนึ่งด้วย ที่ทำให้แบบว่า ทำไมคนยุคเก่ายุคผู้ใหญ่อะ กลับมาเล่นเกมก็จริงแต่ก็ยัง เล่นต้องเล่นเกมรุ่นเก่า
อืมอืม
อ่ะแต่ถ้าถามว่าเด็กรุ่นใหม่ เล่นเกมใหม่ใช่แต่บอกให้เล่นเกมเก่าฉันไม่เอา
อ่า
แต่เด็กแต่ผู้ใหญ่ที่โตแล้วเนี่ยบอกว่าเล่นเกมใหม่เล่นได้ไหมเล่นได้
เกมเก่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้อ่า
เล่นได้ก็เล่นได้ มันต่างนะ
อ่าอ่าใช่
มันจะมีเขาเรียกจิตวิญญาณในการนั่งเล่นเกมมันจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับมัน
อืม
คุ้นเคยกับมันเหมือนมันเป็นเพื่อนเราในยุคเด็ก
อ่า
อ่า
อืมอืม
เพราะยุคนี้ส่วนเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเยอะไงยุคสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลไง
อ่า ใช่ใช่
มันก็มีเกมหน้าจอทีวีนี่แหละที่เราแบบว่า
อืม
ยืนเล่นกับมันนั่งเล่นกับมัน
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ผมนึงบอกว่าบางทีตัวพี่เองที่เล่นสมัยก่อนเนี่ยพี่ก็จะมีความรู้สึกว่า มันมีใครสักคนหนึ่งอ่ะ ก็ยืนมองนั่งเล่นกับเราในยุคนั้นทั้งที่เรานั่งเล่นอยู่ในห้องคนเดียว
มันกับกลายเป็นแบบเหมือนกับเขาอาจจะเป็นตัวช่วยไกลๆที่กำลังนั่งลุ้นว่า
ใช่
เออว่าเดี๋ยวก็ผ่านนะ
มัน อ่า
อ่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านนะตรงนู้นตรงนี้
อืมอ่า
หรือว่าแบบเอ้ยอะไรอ่ะลุ้นไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทั้งที่แบบว่าเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเกมมันยากนะอย่างแบบเล่นกาดิอูด เล่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็นเกม shooting อ่ะ
อืม
บางทีในมุมเราคิดว่าไอ้ตรงนี้เราจะไม่ผ่านอะอยู่ๆเราก็ผ่าน
ไม่ต้องอะไรอ่ะในเด็กๆผมก็เชื่อว่าหลายๆคนพอถึงด่าน mission ที่แบบ มันยากใช่ไหม
อ่า
อาจจะพนมมือละ
อ่า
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 อ่าพนมมือแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยขอให้ผ่านนะอ่า
อะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละมันเป็น
อะไรประมาณนั้นเออ
มุมของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมของอภินิหารในยุคนั้น
เออใช่แบบบางคนก็แบบตกใจว่าเฮ้ย จบได้ไงวะอาๆๆ
เออนั่นแหละ หลายๆคนเลยเป็นอย่างนั้น
อื
แม้กระทั่งตัวพี่เองเนี่ย
มๆๆ
แบบ เราเล่นก็จริงแต่เรายังมีความรู้สึกว่า กับ หลายๆคนเนี่ยเราต้องกลับไปยืนถามเขาอะ
อืม
เฮ้ยน้องผ่านตรงนี้ได้ไงวะ
เออ
อย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็ยังงงว่าเด็กถามว่ารู้เรื่องไหมมันบอกไม่รู้
ใช่ ไม่รู้อะ
แต่มันรู้ว่าอันเนี้ยใช้แล้วเลือดเต็ม
อา
ใช้อันนี้แล้วแก้พิษ
อา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เราอะอ่านออก
อืม
เขียนได้แต่เราอะถามเด็กเราต้องกลับไปถามเด็กอะ
อืม ใช่เขาเรียกว่าทึ่งอะ
ทึ่ง
ทึ่งอาทึ่งเออใช่
ใช่ เล่นเกมเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่เชื่อไหมว่าเด็กรุ่นนั้นน่ะผมจำได้เลยว่า ผมตื่นเช้ามามันอะเลเวล30กว่าแล้วอะ
อืม
แต่เราแม่งยังอยู่เลเวล5อยู่เลย เออบอกว่าเล่นยังไงวะเล่นเก่งเก่ง
<laughs> เออๆๆ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เล่นเป็นบ้าเป็นหลังผมว่ามันก็เราก็อาจจะใช้จิตวิญญาณเราในการเล่นกับมันอ่ะผมถึงบอกว่าบางที
อา
ความรู้สึกหรือจิตวิญญาณอ่อนๆเรา ก็คลุกคลีกับสิ่งที่
อืม
พวกเนี้ยอิเล็กทรอนิกส์
อืม
หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเราว่าอย่างนั้นอืม
อืม อืม ใช่อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะ
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกของเกมเมอร์นะในเรื่องของพวกสิ่งที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่
อาเห็นไหมเออว่า กลับมาบางทีก็เหนื่อยๆเล่นเตะบอลมาก็เหนื่อย
ใช่
แต่อยู่ๆเอ๊ะทำไม ยังเล่นเกมดึกๆดื่นๆได้
ใช่
อาๆ
แล้วก็เล่นเล่นถ้าเกมดื่นๆไม่เท่าไหร่นะไอเกมแบบพวกอย่างที่บอกอะ Simulation เอย JRPG เอยอะไรเงี้ย
อา
เดินวนอยู่แค่นั้นอะอยู่หน้าปราสาทเดินวนเดินวนเก็บเลเวลได้10เลเวล20เลเวล
อืม อืม
ปัจจุบันทำไม่ได้นะครับ
ความอดทน
<laughs> ก็ทำไม่ได้นะครับเด็กรุ่นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีแบบนั้นนะครับ
อืม
เออ
ใช่
ที่จะต้องมาเดินอยู่หน้าปราสาทเงี้ย
อาวนไปวนมาอา
อ่านั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ผมว่าสำคัญสุดเลยในยุค กับเกมยุคเก่า จด password ครับ จำได้ไหมจด password ครับ
อืม ตอนนั้นมันยังฐาน save ยังไม่ก้าวกายเข้ามาอาจจะมีมาบ้างแต่อาจจะแบบยัง
ถูก โอ้ยยัง
ห่าง
8090 password อย่างเดียว
เออจด
และ password 36ตัวเป็นอย่างต่ำ
อืม
เด็กไทยเก่งนะ
ใช่
R E U A O เนี่ยอ่ะ
ต้องรู้อาๆๆๆๆ
คีคุเคโคเนี่ยไม่รู้ แต่เขียนได้จนเป็นภาษาสลวยสลัดสลวยเลย
เออไม่รู้ว่าจะลากเส้นไหนก่อนแต่ก็เอาให้มันรู้อะว่ามันคือตัวอักษรตัวนี้
ใช่ ใช่
อา
ใช่
ยิ่งถ้าเจอคันจินี้ส่วนมากไม่ค่อยมี password คันจิไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อาๆๆจะเป็น
มี ฮิราคานะ
อาๆใช่ๆอืม
อ่า นั่นแหละซะส่วนใหญ่ แล้ว password ออกมาก็ยุบยับยุบยับเขียนพลาดสักตัวหนึ่งนี่ชีวิตจบเลย
ใช่
อ่า
อา
ซึ่งสมัยเนี้ยเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วไม่เจอ
ใช่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ความรู้สึกอย่างนั้น
มีแต่แบบว่า auto save อย่างเดียว
ใช่
นั่นแหละผมถึงบอกว่าความคลาสสิกหรือความที่แบบว่าเราคลุกคลีกับมันน่ะเราเอาใจใส่ผมว่า ของในยุคเก่าโบราณอ่ะ ผมถึงบอกว่ามันมีจิตวิญญาณอ่อนๆอยู่ เพราะว่าเราคุกคีกับมันแล้วก็เราให้ความรักกับมัน
อืม อืม
มากกว่าเกมสมัยนี้ที่เราแบบให้ความไม่ได้เรียกว่าให้ความรักให้แค่ความสนใจในช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
แล้วพอเราเล่นจบแล้วเราก็แทบจะไม่แตะต้องมันอีกเลย
อ่า
จริงๆนะ
ใช่ใช่อืม
ถ้าพูดตามหลักเลยเอาจนตั้งถอยหลังจนถึงเพย์สามอ่ะผมถามคุณอ่ะ ถามทุกคนเลยก็ได้ถ้ายืนเล่นจบแล้วอ่ะตั้งแต่ตอนยุคนั้นอ่ะจนมาถึงปัจจุบันเคยกลับเอาไปเล่นไหม ไม่มี
อ๋อ
น้อยมาก
เออ
น้อยมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย แต่ มันแบบเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้เราไม่ได้เอาไปยึดติดกับเกมอ่ะ
อืม
มันจะมีความรู้สึกแค่ว่า พอเราเล่นปุ๊บเราจะจำได้ละไอ้ฉากเนี้ยเป็นอย่างนี้ ไอ้ฉากนี้เป็นอย่างนี้ฉากจบต้องกดอย่างนี้
อืม
ทั้งที่ว่ามันผ่านมาแล้ว20ปี30ปีนะ
อืม
สำหรับเกมยุคเพย์สามเนี่ย
อ่าอ่า
แต่เราก็ยังจำได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ไม่เหมือนกับไอ้พวก Family Super ที่ผมบอกอ่ะอยู่ๆ เฮ้ยหยิบขึ้นมาปั๊บแล้วแกะมาเล่น
อืม
ถามว่าอะไรโดนใจเราตอบไม่ได้ อ่ะเนี่ยสิ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกเราตอบมันไม่ได้
ใช่
แต่คุณเคยมีไหมหยิบเพย์สามเพย์สี่ขึ้นมาแล้วคุณ แกะมาเล่นไม่มีอ่ะมีแต่อย่างมากก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ อ๋อเอ้ยฉากจบเป็นอย่างนี้เออโอ้ยเก็บพอ
อืม
หรือหยิบขึ้นมาปุ๊บโอ้ยฉากเนี้ยยากว่ะไม่เล่นละ นี่คือเรื่องจริง เออนี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้
อืม อาใช่อันเนี้ยก็เป็น
เออ
มุมนะ
มุมสำหรับผมอ่ะ
มุม ของเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้มันดูงมงายนะ
ผม อ่า
เราก็ เป็นเรื่องของความรู้สึก
ความรู้สึกนึกคิดเป็นสัดส่วนใหญ่
ความรู้สึกนึกคิดอาใช่ๆอา
อ่า แต่ก็ถามว่าตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องไหม นิดหน่อย
อาใช่
นิดหน่อยนิดหน่อย
เพราะบางอย่างเราเองก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าทำไมจิตใจเรามันต้องเป็นแบบนั้นในช่วงเวลานั้นอืม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเรายึดเหนี่ยวกับมันอยู่กับมันนั่นแหละ
อาๆ
ปัจจุบันมันมีสิ่งยึดเหนี่ยวที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า entertainment เยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้ยึดเหนี่ยวกับไอ้เกมเป็นอย่างเดียว
สิ่งใดสิ่งหนึ่งอาใช่เหมือนกับสมัยนั้นอาใช่
เนี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ใช่นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ
อืมอ่ะโอเคยังไงก็ใครที่อยากจะมารำลึกความหลังนะ
ก็มาดูแหละมาเดินดู
อา อาเผื่ออาจจะเจออะไรดีๆอา
เผื่อจะเป็นของรักของข้า
อา
อ่า
ที่เคยตามหามาเออ
ใช่ เจอกันแล้วเอาฉันไปเถอะ
ใช่ ใช่ใช่อาจจะแบบเดินแล้วเดินอีกหาไม่เจอแต่อยู่ๆมีอะไรดลใจทำไมฉันต้องซื้อเกมนี้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อา
ถูกต้องหรือแบบเฮ้ยทำไมมาร้านนี้แล้วมี
เออใช่ๆอา
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
ก็ลองมาดูกันได้นะครับ
ครับยินดีครับยินดียินดี
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ